ราชดำเนินในพระราชพิธีใหญ่ๆ รวมไปถึงเมื่อกองทหารจะไปทำสงคราม โดยถือว่า
ไอ้ต้นนี้ออกได้ กองพันไว้ก่อน
470 โดยทหารบก ทหารรักษาความและทหารเรือที่ประจำการอยู่กรุงเทพมหานคร กระทำสัตย์สาบานตนต่อธงชัยเฉลิมพลร่วมกัน หน้าพระที่นั่งพระลานพระราชวังดุสิต ภายหลังจึงได้มีการจัดพิธีสวน
ค่ะธงชัยเฉลิมพลนะคะ จึงเป็นเครื่องนำแห่งความองอาจความกล้าหาญแห่งหมู่ทหารทั้งเข้มงวดกวดขันนะคะ ในโอกาสที่จะเชิญธงชัยเฉลิมพลออกประจำที่จะต้องเป็นพิธีการที่มีความสำคัญ ซึ่งเกี่ยวกับเกียรติยศและเชิดหน้าชูตาเท่านั้นนะคะ เช่น
ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติธัมมังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า พลโทวัฒนา ฉัตรรัตนแสง ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบ มหาราช ทรงนำเหล่าทหารกล้า ประกอบมหาวีรกรรมอันกล้าหาญ ที่ได้สละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลี เพื่อความอยู่รอด และความมั่นคงปลอดภัยของบ้านเมือง สนับสนุนภารกิจของรัฐบาล ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของชาติ
ซึ่งในการนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงตรึงธง พระองค์เรืออากาศโทปฏิภาณศรีสำราญเรืออากาศโทธเนศสุขประดิษฐ์จากกองบิน 2 กองทัพอากาศ
ผู้บังคับกองร้อยที่ 1 ร้อยเอกธนาบุญยศักดิ์เสรี ผู้บังคับกองร้อยที่ 2 ร้อยโทแดนชัย จุนตะคุได้รับ 12
กองพันที่ 2 จัดกำลังจากกองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 1 ผู้บังคับกองพันสวนสนามพันโทเฉลิมพลปาปะโข นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 44 นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 55 นายทหารฝ่ายกำลังพลร้อยตรีกีรติกิรติอังกูลนายทหารกำกับธงร้อยตรีอัศวพลท่านังร้อยตรีปิยพงษ์ม่วงมนตรีผู้เชิญธงจ่าสิบเอกนิวัฒน์ชัยวงศ์ผู้ช่วยผู้เชิญธงสิบเอก
ที่ 2 ร้อยโทเสรีจันทร์ประดิษฐ์ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2550
กองพันที่ 4 จัดกำลังจากกองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่ผู้บังคับกองพันสวนสนามพันโทจุมพลไมตรีประสาทนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 44 นักเรียนนายร้อย
นายทหารฝ่ายกำลังพลเรืออากาศตรีเพชรลงธรรมวงศ์นายทหารกำกับธงเรืออากาศตรีวินัยกอบพันกิจเรืออากาศตรีอัศเรืออากาศตรีขจิตสุขประเสริฐได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2524
ค่ะและนี่คือกองพันสวนสนามในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลประจำปี 2567 ในพื้นที่